สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันจันทร์กับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลมื้อนี้พากินแจ่วปลาร้าค่ะ วิธีการทำแจ่วปลาร้าจะให้ไปตรงแคปชั่นแล้วก็คอมเมนต์นะคะ มีกุนเชียงทอด ไส้กรอกหมูทอดหมึกไข่ทอด สำนันตัวผักกระแยงผักซี่ลอมจ้ะ นั่นแหละแล้วก็มีหน่อไม้อันนี้หมึกไข่ทอดจ้ะ เอ้ย อ้าวลืมปิดเสียงโทรศัพท์ เดี๋ยวสิปิดเสียง แจ่วปลาร้าวิธีการทำง่ายๆค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ต้ม อย่างเพิ่งจะรอดเอิญ ผักกระแยงจ้ะ ผักกระแยงหรือผักขยงปลูกเองจากสวน สดๆจากสวนค่ะ แจ่วปลาร้านะคะ พริกหอมแดงกระเทียม มะเขือเทศค่ะนำไปย่างอบหรือคั่วตามสะดวกหลังจากนั้นพออบสุกแล้วก็เอามาตำร่วมกันปรุงรสด้วย โอ้โหเนาะ มาคุยนี่คุยออกคือนี่ ว้าว
ผู้ให้อยู่แต่บ่กินตอนปลาแดก
มันคือเห็นเบิ่ง อันยางผ่านมันจะไปอาบน้ำ อยากส่งผ่านเจ้าซื้อเจ้าบ่มึง <laughs> กลับเป็นล้มแพ็คของส่ง ขอบคุณทุกความอุดหนุนนะคะ พี่น้องทั่วออสเตรเลียเลยค่ะ สั่งกิ่งเตยมาหลายเลย กิ่งเตย เอียงอีกหน้าที่ขายดีที่สุด โอ้เดี๋ยว ตอนประแดก เอาไอ้เฮียจอย
กิ้งเตยกิ้งสลิด ขายดี
ขายดี
กิ้งเนี่ยก่อน วัดตัวผู้ เวลาไม่เป็นตัวผู้กับปูอ่ะ แล้วก็พริกไทย เอาน้ำก่อนนะ
จ้า แบบนั้นให้จ้ะ กุนเชียงค่ะ กุนเชียงครับ อันนี้อันกุนเชียงปึงหมี่เชียงบ่ แซ่บดีจ้าพี่น้องอ่ะ โอ้แซ่บแห้งพี่น้องแซ่บแห้งแซ่บแห้ง ตอนแรกมื้อนี้ ว่าที่หนึ่งป่า คุยกันแล้วอ้อม เพื่อนสาวที่เมืองไทยค่ะเพื่อนสนิทที่เมืองไทยคุยกัน เจตื่น มาเข้าห้องน้ำ ตอนตี 1ตี 2เวลาอยู่ออสเตรเลีย เวลาที่ก่อนเมืองไทย3 ชั่วโมงก็คุยกันกับสาวอ้อม มันเพิ่งเลิกงาน นั่งเฮ็ดงานอยู่อัน ร้านอาหารญี่ปุ่น อยู่แฟชั่นแม่นบ่ จำชื่อห้างบ่ได้ก็คุยกันล่ะ กินหยังดีว่ามึงมื้ออื่นหั่นมันเลยว่า กูบ่เห็นมึงกินหนึ่งปลาเลยแล้วท่านโอเคท่าน ลุกไปเอาปลานิล ออกมาจากช่องฟรีซ ตอนตี 2เกือบไปเรียบร้อยเด้ตอนเช้า สายๆมาเปลี่ยนใจ มากินแนวมื้อนี้ล่ะ น่ะ แล้วแต่อารมณ์ บางอย่างเราคิดว่าใช่มันก็บ่ใช่ <laughs> ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือ <laughs> อิหยังนี่ <laughs> หือ นั่นล่ะ เอามาแซ่บๆเด้อจ้ะ เนี่ย จบท้าย ทักทายวันจันทร์ กินหน่อไม้ดีกว่าจบท้าย จ้ะ หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มกับตอนปลาแดก จั๊ว